สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ BELLE THAILAND นะคะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ดิฉันเบลธนสรทองมากกุลค่ะ เจ้าของแบรนด์ BELLE THAILAND นั่นเองนะคะ ที่มาของชื่อแบรนด์คงไม่ต้องสงสัยนะคะ มาจากชื่อเบลนั่นเองนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเบลสำหรับชื่อเบลกับเบลชื่อแบรนด์เขียนไม่เหมือนกันนะคะ ออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันคำว่าเบลชื่อแบรนด์เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าความสวยงามนั่นเองค่ะ เบลเลยเลือกให้มาเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นชื่อแบรนด์นะคะ เล่าที่มาของ BELLE THAILAND กันสักนิดนึง ถ้าใครที่รู้จักเบลเนี่ยคงรู้ว่าจริงๆแล้วเบลเป็นผู้หญิงผิวเข้ม ไปทางเข้มมากคนหนึ่งนะคะ ด้วยพื้นเพที่เราเป็นคนใต้อะเนาะก็จะผิวเข้มๆนิดนึง ซึ่งก็ตามสไตล์ค่ะ ผู้หญิงเราเกิดมาผิวเข้มมักจะอยากได้ผิวขาวใช่ไหมเบลก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่อยากมีผิวขาว แต่ว่าเข้าใจดีว่าด้วยพื้นเพพันธุกรรมของตัวเองอะคงขาวมากกว่านี้ไม่ได้ สิ่งที่จะทำได้นั่นก็คือทำให้ผิวดีขึ้นทำให้ผิวสุขภาพดีทำให้ผิวสวยเนียนชุ่มชื้นกระชับขึ้นนั่นเองค่ะทำให้เบลเนี่ยก็ค้นคว้าก็ใช้นะคะ ทดลองใช้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็เบลมีเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ผลิตเครื่องสำอางอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเริ่มแรกเนี่ยเราผลิตแค่ผลิตภัณฑ์พวกแอลกอฮอล์เจลล้างมือดูแลสุขอนามัยอย่างเดียวนะคะ จนวันหนึงเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับทีม research ที่เขาลองเอา ingredient พวกธนาคาคอลลาเจนแล้วก็ ingredient ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางเนี่ยมานำเสนอ เราก็เลยเอ๊ะลองดูศึกษาดู เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็อยากที่จะพัฒนาผิวตัวเองใช่ไหมอยากที่จะบำรุงผิวตัวเองให้มันดูดีขึ้น ก็เลยลองอ่ะให้เขาเนี่ยคิดสูตรแล้วก็เหมือน research develop สูตรขึ้นมาให้ แล้วเราก็เอามา test กับตัวเอง ซึ่งตอนแรกก็ test แบบเป็นเนื้อครีมธรรมดายังไม่ได้ใส่แบรนด์อะไรอะเนาะเพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อครีมเป็นยังไง ก็ลองมาหลาย ๆ สูตรนะคะ จนสุดท้ายมาจบที่สูตรนี้ทำให้กลายเป็น BELLE THAILAND นะวันนี้นั่นก็คือสูตรธนาคาผสมคอลลาเจนจากปลาดาวเกาหลีใต้ ingredient ที่เราเลือกมาเนี่ยมีข้อดียังไง มีคุณสมบัติยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปติดตามค่ะ